เอาละครับก็สวัสดีแม่ท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีในเกม Space Flight Simulator นะครับผมก็ยังอยู่ในซีรีส์เดิมแล้วก็สำหรับโมดูลที่เราส่งวันนี้ก็คือ โมดูลสองอันนะครับผมที่มีโซลาร์เซลล์อยู่อ่ะ ลองเปิดให้ดูหน่อยนะว่าจะเป็นแบบนี้ ก็จำไม่ได้แล้วว่าเคยส่งโมดูลรูปร่างแบบนี้ไปหรือเปล่าก็แต่ช่างมันเถอะไปเลยดีกว่า โอเคก็เดี๋ยวก็ต้องไป ดูก่อนดูจะไม่ตรงไม่ตรง ประมาณนี้ <coughs> เฮเสียงแหบ ประมาณนี้กำลังดีแล้วก็ดันให้ถึง100กดออนแล้วก็ เบาเสียง มาแบบคือประมาณนี้โอ้ยเสียงแหบเจ็บที่ เคเบา <coughs> โอ้ย สบายก็สบายดีเนี่ย ไม่ได้ป่วยไม่ทำอะไรเสียงแหบเนี่ย ทีนี้ก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะ เอาแล้วมีอุณหภูมิขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาอ่ะ <coughs> มันกลับไปนานแล้ว โอเคตอนนี้เชื้อเพลิงอันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ส่วนกลางครับโอเคหมดแล้ว ต่อไปก็เหลือส่วนข้างแป๊บเดียว หมดเรียบร้อยตอนนี้ก็ไปต่อเลย อย่าปัง ปังทำไม ต่อกันเรื่อย พุ่งไปได้สักพักก็ เปิดแฟริ่งเลยลืมเฉยเลยโอเค แล้วพวกนี้เราก็ทิ้งกับโลกไปเลยนะครับผม เข้ามาแล้วเราก็มาตรงนี้ จู ตอนนี้กำลังพอดี ทีไม่ต้องตบไปขนาดนั้นก็ได้ แล้วก็ไปต่อเลยครับผม เออดูด้วยดูด้วยดูด้วย ไม่งั้นจะเลยเอา โอ้โหถ้าพลาดนี่จะตกโลกเลยนะ แต่ไม่ต้องกลัวครับ ผมสยางไม่พลาดอยู่แล้ว เล่นมาตั้งบ่อย จะพลาดได้ไงอ่ะเออฮะ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะอยู่ห่างตรงอยู่ตรงกันข้ามกันเลยนะครับ หัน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  ยมมับ พูดอะไรเมื่อกี้ ยมมับ ประมาณ ใช่สิจับได้ ลืมกดออฟ ทำไมต้องเลยมาด้วยเนี่ย โอเค จากนั้นเราก็ ให้มันพอเข้าใกล้นะครับผม ผมรู้สึกว่ายังอีกนานอะ อันโฟกัสก่อน กลับมาที่เรา มันยังนานไปอยู่ดี โอ้ ที่ประมาณนี้น่าจะได้อยู่มั้ง Switch to it เอ้ยไม่ใช่ switch โฟกัส โอเคโฟกัส เอาให้พอใกล้ๆยัง นิดเดียว ประมาณนี้ อ๋อ มันเลยไปแล้ว อันโฟกัสก่อน จากนั้นครับผมเราก็จะต้องมาเพิ่มความเร็วนั่นเอง ที่ประมาณนี้ ที่ประมาณนี้ มันเลยมาสัก2 กิโลเมตรเลยก็ มันจะทำให้มาเจอกันไวขึ้นนั่นเอง สูตรใหม่นั่นเองไม่ใช่เลยหรอกสูตรใหม่ มาแล้ว ปึ๊บ ยัง โอเค แถวๆนี้แหละ โอเคตรงนี้ ผมไม่เห็นด้วย ไกลไป ไกลไปเวรแล้ว ต้องเร่งด้วยความเร็ว โอเคแล้ว โอเค โอเคโอเค ง่อง ถ้าอยู่ขึ้นหน้าขึ้นหน้า โอเคได้ ใช้ได้ โอเค เราก็พยายามอยู่นิ่งๆ ประมาณนี้น่าจะได้มั้ง สู้ เราเติมน้ำมันตามอีก โอเค ไปเลย แล้วก็มาเอาโมดูลของเราทั้งสองอันนะครับผม อุ้ย โอเคดีไม่ลงไป โอเค ก็ดีออกมา โอเค ก็ไม่ได้ติดยากมากก็โอเค ก็ไปติดเลยนะครับ ก็ระวังจะชนกันเองด้วย ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ติดตัวนี้ออกมา แล้วก็มาตรงนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ปึ๊บ โอเค เยี่ยมนะครับผม จากนั้นเราก็กลับมาที่เดิม กลับมาลงจอด ระวังระวังระวัง โอเค ลงจอดได้ไหม ได้ ติดได้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ส่วนนี้ ไปไหนก็ไปนะครับ เราพูดเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะไป ก็ส่งไปดวงจันทร์นะครับผม โอเค มันก็ไปดีของมันแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาดูที่สถานีอวกาศของเรานะครับผม จากนั้นก็เปิดโซล่าเซลล์เลยเรียบร้อย แล้วก็ใช้ได้เลยแหละครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบโชคดีวันแม่นะครับผม บ๊ายบายแล้ว